สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มก๊อตสายจก อีกเช่นเคยครับผม วันนี้จะพามาชม เจ้า แมคโครคูโบต้า พี ซี สามสิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยครับผม ตักดินใส่หกล้อครับ ถอยดินครับ หกล้อก็ เอ็น ที อาร์ หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน ร้อยสิบหรือร้อยสิบห้านี่แหละไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ตักดินถอยดินครับ ขนดินครับวันนี้ เอาไปเอาไปลงใกล้ๆครับตรงกองทรายนั่นครับ ปั๊มพีทีนะครับเขาขยาย ขยายปั๊มนะครับ อ่าเจ้าคูต้าของเรา คล่องแคล่วว่องไวครับ พิมพ์นิยมครับ เจ้าคูโบต้า สบายนะครับมีตู้แอร์ครับผม อ่ะผมเปิดเข้าร่มก่อนร้อนนะครับ ฮ่า ใกล้ๆหน่อย วันนี้มากับอาจารย์บอมครับ อยู่เขาย้อยครับเพชรบุรีครับ วันนี้มาเป็นหนุ่มเมืองเพชรครับ อาจารย์บอมของเรา วันนี้มาไกลครับผมหากินไกลครับไปทุกที่ที่มีงานครับผม สำหรับทีมงานของเรา สวัสดีไปยังทีมงานอื่นๆด้วยนะครับผม ป๋าแอร์ จัดให้ หรือว่าป๋าแอร์สั่งลุยนะครับ วันนี้มาอยู่ มาขับรถป๋าแอร์นะครับ ขับหกล้อครับผม ให้อาจารย์อาจารย์บอมขับแมคโครนะครับ หนุ่มก๊อตมาขับหกล้อให้ครับผม หากินไกลครับวันนี้ ไม่ถือว่าไกลนะครับสำหรับเรา <laughs> เอามันยังไงกันแน่หนุ่มก๊อตเดี๋ยวไกลเดี๋ยวไม่ไกล พูดให้งงอีกแล้ว <laughs> มุมนี้ หกล้อแต่งนี่สวยเลยนะเนี่ย บังฝุ่นทรงไม่ค่อยสวยครับ ยัดเข้าไปยัดเข้าไป มีเท่าไหร่ใส่หมด เปิดประตูใส่ด้วยนะ <laughs> ร้อนครับร้อน เต็มแล้วครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนุ่มก็อตสายจก ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ มือใหม่หัดทำครับ สวัสดีและขอบคุณครับ